สวัสดีค่ะ วันนี้มาบีบน้ำมันผิวมะพร้าวสกัดเย็นกันค่ะ วันนี้ลูกค้านำผิวมะพร้าวมาทดลองบีบน้ำมันนะคะ ผิวมะพร้าวที่ได้เนี่ย ลูกค้าบอกว่าทิวมาจากเนื้อมะพร้าว ซึ่งจะต้องเอาเนื้อขาวเนี่ยค่ะมาคั้นเป็นกะทิ ส่วนผิวตรงเนี้ยปกติแล้วอ่ะก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรค่ะ พอเห็นว่าเครื่องบีบน้ำมันของเราบีบน้ำมันได้ ลูกค้าก็เลยเตรียมผิวตรงนี้มาเพื่อนำมาลองเครื่องค่ะ วิธีการเตรียมก็คือนำผิวมะพร้าวที่ได้จากกระบวนการที่จะทำกะทิเนี่ยเอามาอบนะคะ หรือตากแดดก็ได้ค่ะ เพื่อให้ผิวมะพร้าวแห้ง แต่ข้อสำคัญเลยนะคะ ผิวมะพร้าวอะค่ะ ก่อนที่จะอบหรือก่อนที่จะตากแดดเนี่ย จะต้องไม่มีกลิ่นเหม็นหืนนะคะ จะต้องเป็นผิวที่ที่สะอาดอะค่ะ เพราะว่าถ้าผิวมะพร้าวเหม็นหืนก่อนที่เราจะมาตากเนี่ย พอเราบีบเป็นน้ำมันออกมาแล้วเนี่ย น้ำมันที่ได้ค่ะ ก็จะมีกลิ่นเหม็นหืนค่ะ พอเราอบได้จนแข็งแล้วนะคะ วิธีดูว่ามันแห้งหรือเปล่าก็คือปกติแล้วเนี่ย ผาจะแนะนำให้ลูกค้าค่ะ อบที่อุณหภูมิประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า องศา ส่วนระยะเวลาเนี่ยขึ้นอยู่กับตู้อบ แล้วก็ปริมาณของมะพร้าวที่เราใส่ในตู้ค่ะ แต่ก็ให้เช็คเรื่อยๆ ถ้าเราจะรู้ได้ไงว่าอบแห้งไม่แห้ง ถ้าแห้งก็คือผิวมะพร้าวไอ้ตัวสีน้ำตาลตรงเนี้ย เวลาหักแล้วมันจะดังก๊อบอะค่ะ มันจะไม่เหนียว ถ้ามันดังก๊อบเนี่ยแสดงว่ามันแห้งละ หลังจากนั้นน่ะ เราก็เอาผิวมะพร้าวที่ได้เนี่ยค่ะ ใส่ในถุง คือห้ามให้มันโดนอากาศอะค่ะ อย่าให้อากาศเข้า เดี๋ยวมันชื้นแล้วเดี๋ยวมันจะเหนียว แล้วเดี๋ยวจะเวลามาบีบน้ำมันเนี่ย มันจะทำให้น้ำมันเราหืนค่ะ น้ำมันที่ได้หลังจากที่เราบีบแล้วนะคะ เราก็นำมาใส่ภาชนะค่ะ ปิดฝาให้สนิทเลย อย่าให้โดนอากาศนะคะ แล้วก็นำส่วนที่ใสค่ะ มากรองด้วยกระดาษกรองที่แถมให้ในเซ็ตเครื่องบีบน้ำมัน กระดาษกรองที่แถมให้เป็นกระดาษกรองขนาด สิบ ไมครอนนะคะ ความกว้างของแผ่นประมาณ หกสิบเอ็ดคูณหกสิบเอ็ด เซนค่ะ อันนี้ลูกค้ารีบกลับนะคะ เราบีบเสร็จเราก็เลยกรองให้ดูสีต่อเลยค่ะ สีของน้ำมันผิวมะพร้าวอะค่ะ มันจะออกเป็นสีเหลือง เพราะว่าผิวมะพร้าวที่เอามาบีบเนี่ยมันเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมคะ เวลาบีบได้เป็นน้ำมันออกมาแล้วเนี่ย มันจะไม่เป็นสีใสเหมือนเนื้อมะพร้าวค่ะ มันจะออกสีเหลืองๆนิดหน่อย เดี๋ยวจะเทียบให้ดูสีนะคะ ระหว่างผิวมะพร้าวกับเนื้อมะพร้าว